สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามเด้อผู้ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งของเสี่ยบี้ครับ มาแล้วครับกับบรรยากาศของทีมงานคอนวอยครับพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้สถานที่ผู้จัดเพิ่นล้อมหัวเอาแค่นี้ครับ แต่ว่าพื้นที่มันกว้างเข้าไปข้างในฮอดพุ่นเด้แต่ว่าเพิ่นสิกั้นเอาแค่นี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวสิเอารถออกแล้วก็เพิ่นสิกั้นเอาแค่นี้ครับ นั่นนะครับทีมสังกะสีลงแล้วพี่น้องทีมสังกะสีลงแล้ว มาแม่มายังน้ำกลนี่แม่เออ มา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 
ไปทั้งหลังใช่ไหม
โอ้ยแอดมิน
ว่าจะไปสะพาย
ช่องลุงปิยะครับ มามาย่างไปทำกันมานี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเขาตั้งห่านมิกครับ เขาลุ่มกันจังไหนเห็ดจังไหนครับห่านมิกพูนะห่านน้อยๆห่านเดียว แต่ว่าลูกพี่พาลูกน้อง ลุยกันเบิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15กับลูกพี่
มันจังอบอุ่น
ปาดห่านมิกห่านเดียว15คนเลยบ่ลูกพี่
ครับ
ปา
เอาบ่รู้ว่าที่ไปเฮ็ดอย่างเนาะอันเฮ็ดอันพูดแล้วแล้วเด้
ด โอ้ยานมันบ่แล้วง่ายบ่นี่
อันนี้ก็ดีเอา ครับ
เพราะว่าเวทีนั่น
อันนี้มันหนักเนี่ย
ไหน
เอาซอยกันเอามีกับมันนี่
อันไหน
การมอดออกด้วยนะ
โอ
นี่เด้พี่อันเนี้ยมันหนักอ่ะ
้เนี่ยมันหนัก มิกนี่บ่
ครับ
โอ้มาแม่มาแม่ลูกพี่บอกว่าเอามิกลงแล้ว บอกให้อาจารย์หมอดถอยก่อนนะ
อันนี้
ห่านมิกครับ
ติดตั้ง
3แผ่นครับไม่3แผ่นแต่ว่าลงแห้งซอยกัน15คนครับนี่ครับ <laughs> เฮ้ยลูกพี่ก็ยังให้เอิญกันซอยกันหลายไกแท้ห่านมิกไม่3แผ่นไหม
เพิ่นย่านอะไรเพิ่นย่านคนว่างครับ
โอ้
ช่วงนี้อากาศมันหนาวครับ
ปาดเขามาแต่ใสเขามาเบิ่งหมอลำบ่เฮ้ยเขามาเบิ่งหมอลำบ่นี่ เปิดเขามาแต่ใสล่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่ใสกันนี่เฮ้ย ว่าแต่เพิ่นมาเบิ่งหมอลำแหมพูดนะบักหลายเลยพี่น้อง โอ้โอ้แม่นงานเพิ่นเลิก โอ้ยบัดได้แท้งานเพิ่นเลิกว่าแต่เพิ่นมาเบิ่งหมอลำแหม เพิ่นแตกออกมาบาดเดียวบึบเลยพูดนะโอ้มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว พนักงานโรงกลั่นครับโรงกลั่นน้ำมันนะครับ SPRC นะครับเพิ่นเลิกงานแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยมื้อแลงเพิ่นออกกะแล้วมันสิมาเบิ่งหมอลำไม่ได้มันไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนเพิ่นว่าเวลาเวทีเฮาเริ่มขึ้นฉากครับ หลังจากเมื่อกี้พักเบรกครับพี่น้องครับพักเบรกแป๊บนึงครับโอ้ โอ้ เอา ผู้ลงก็ลงมานี่ ผู้ยืนเบิ่งก็เบิ่ง มันสิเหยียบตีนกันบ่
แม่นครับ
โอ้
ไปก็เกะกะเขาซื่อๆ
เออ
เหยียบตีนกันมา
บ้านทีมจอ LED เนาะ ครับ บ้านทีมจอ LED วะ
ทีมจอเหยียบตีนกัน โอ้ ฮะ ตีน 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 เหยียบตีน โอ้
ครับ ทีมบ่หลับบ่นอนครับ ลงฮ้านมิกแล้ว บัดนี้ก็สิลงเครื่องมิกครับ หลังจากลงเครื่องมิกก็รอครับ รอทีมประดับ ขึ้นประดับเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ทีมจอ LED ลงพร้อมกับทีมไฟของบ่หลับบ่นอนเลยครับ เพราะว่ามื้อนี้ทำการแสดงครับ เหมือนเดิมครับ โอ้ ช่องกึก ช่องกึกทั้งสองช่องครับนี่ครับ
ช่องกึก
ช่องกึก อันนี้ช่องหยังอันนี้
ช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official
ครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามนำแน่ ทั้งพี่กับช่องเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดดอก ส่วนใหญ่เพิ่นสิให้แต่สี
ถ่ายแล้ว ผมถ่ายแล้ว
แม่นบ่
ผมแล้วก่อนแล้ว
เด้ ฝากติดตามเพิ่นนำแน่ อาจารย์มอสมือมิก สาวน้อย
ไม่ใช่
ฮะ ชื่อหยังก่อน
มอสระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน Official
มอสระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน Official ครับ
ผมไม่ใช่มือมิกครับ อาจารย์แบ่งเป็นมือมิก
<laughs>
ผมแค่เบิ่งระบบ
อ๋อ อาจารย์แบ่งเป็นเสียๆ ตัวถูก แม่น เมื่อคืนนี่ก็แฟนคลับ FC อย่าตกใจครับ เพราะว่ามันดับแป๊บหนึ่ง เพราะว่าอาจารย์แบ่งเพิ่นก้มกินน้ำเป๊ปซี่
เออ หัวไปถืกมิก
หัวไปถืกมิก เพิ่นก้มกินน้ำเป๊ปซี่ หัวเลยไปถืกมิก เสียงมันเลยดับไปช่วงหนึ่ง
เมื่อคืนนี้ผมก็เห็นมอสจะไปนอนเราขึ้นเล่นแล่นขึ้นเขาเลย
มัน เฮ้ย มันเป็นการออกกำลังกาย
แม่น
บ่ได้ตกใจเด้ บ่ การดับของเฮา เฮาบ่ได้ตกใจครับ
แม่น
การดับของสาวน้อยนี่ คือ
มันเป็นอะไรที่เราคาดไว้อยู่แล้ว
มันบ่แม่นคาดไว้ มันเป็นแบบว่า เฮาฮู้ปัญหาครับ เฮาฮู้ปัญหา เฮาบ่ได้มาเดาปัญหามัน ซึ่งผมก็บ่ได้ตื่นเต้นหยังว่า โอ้ เดี๋ยวมันก็มานะครับ เพราะว่ามันเป็นการชักกระตุกของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ เวลามันชื้นๆ
ครับ
นะครับ เพราะว่าฝนก็ตกอย่างเงี้ยครับ อุปกรณ์มันชื้นนะครับ
ฝากถึงแฟนคลับ FC แหละครับ
ครับ คือเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับน้ำมันบ่ถืกกันอยู่แล้วครับ
หน้าฝน แม่น ต้องเข้าใจพี่น้องเอ้ย
ครับ โอ้ ตัวลำโพงคือลายดีแท้วะ
บ่ลายอย่างใดต้มเนาะ โอ้ย โอ้ย นึกว่าใครเรียกป๊า ป๊า ป๊า สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ เออ น่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย หลานน้อยครับ สวัสดีค่ะ เพิ่นว่า
พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ บ่ต้องตกใจครับ เรื่องระบบเสียง เรื่องระบบไฟต่างๆ เฮาก็พยายามเซฟตี้ของตอนนี้ครับ เพราะว่าเฮาก็ลุยฝน
ครับ
คือว่าแหละครับ เฮาต้องเจอกับสภาพอากาศ
หน้าฝนเนาะ
หน้าฝนครับ
อีกอย่างคือเฮาต้องเซฟ
แม่น
ของของเฮานำ
ขนาดอยู่บ้านเฮาเนาะ ทีวีถืกน้ำ เปิดน้ำใส่ฟงใส่ซื่อก็ยัง อุ้ย ว่าซั่น แม่น ยังเช็ดเอาว่าซั่น แม่น จังซี่นะครับ อันนี้
ของพวกอิเล็กทรอนิกส์ แม่น ฟืนไฟเฮาก็ต้องจังว่าแหละ
นะ โทรศัพท์เหี่ยจุ่มน้ำน้อยเดียว อุ้ย โอ้ย ฟ้าวเช็ดว่าซั่น
แม่นแล้ว
เอาไปแช่ฮอดข้าวสาร
เว้ย ฮอดเงินพุ้นแล้ว เงินเปียกน้ำมันยังต้องเอาไปแช่เนาะ
เออ แต่ว่าเว้าพื้นแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดเด้ครับ
เป็นหยัง
ไปแช่ข้าวสาร
เป็นหยังวะ
เอาอีหลี ไปแช่ข้าวสาร มันดูดได้ก็จริง แต่ว่าความชื้นยังไงมันก็เก็บอยู่ในหั้นคือเก่า
เออ
ทางที่ดีคืออย่าเพิ่งใช้งาน อันนี้เป็นทริคนะครับ
ข้อเท็จจริงเลย
ข้อเท็จจริง
ปิดเครื่องก่อน
ใช่ ถ้ามันเปียกปุ๊บ
ชัตดาวน์มันก่อน
ปิดเลย แล้วก็อย่าฟ้าวใช้งานจนกว่ามันจะแห้ง
แม่น
จึงเปิดครับ
ครับ
คือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ถ้าบ่ใช้งานครับ เอาไปจุ่มน้ำได้
ครับ
จุ่มน้ำได้เลย
ครับ
แล้วเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วรอให้มันแห้ง มันก็ใช้ได้คือเก่าครับ ว่าแต่อย่าใช้งานตอนเปียก
แม่น
แค่นั้นครับ
นี่แหละ อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้อง
เรื่องจริงครับ บ่ได้มุก ผมอาจจะบ่มีสาระ แต่ว่าตอนนี้ผมมีสาระ อันนี้ก็เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงครับ
เอาโทรศัพท์ เฮาปิดเครื่องนี่ครับ เอาไปจุ่มน้ำเล่นได้เลยครับ
ครับ
แต่อย่าไปลองได้ล่ะครับ
<laughs>
เอาไปจุ่มน้ำเล่นได้เลย แล้วก็รอแห้งสนิทนะครับ แห้งสนิท ที่ไม่มีความชื้นเลย แล้วเปิด มันก็ใช้งานได้คือเก่าครับ แต่อย่าใช้งานแค่ตอนมันเปียก
ครับ
แค่นั้น ที่ของเฮาที่มันมีปัญหาคือเฮาใช้งานไปนำ รันไปนำ แล้วก็เปียกไปนำ
เพราะว่าฝนมันตกอยู่ตลอด แม่นครับ เมื่อคืนนี่
เฮาบ่ได้ปิดบ่ได้หยังนะครับ เฮารันไปพร้อม
แต่ว่าตกก็บ่ได้ตกแฮงครับ
ก็บ่ได้ตกแฮง คือ ครับ แต่ว่ามื้อเนี่ยแจ้งจ่างป่างสว่างตาตาเลย
อ้าว อีหลี นี่แจ้งสว่างคาตาอีหลีครับพี่น้องครับ มาเด้อ มาเด้อครับ
ตี 3 ครับ เลิกตี 3 ที่สนามตรงข้ามโรงกลั่น SPRC มาบตาพุดระยอง เป็นครั้งแรก
แล้วก็ผู้ใดบ่ได้มาเด้
มีกลุ่มปิดครับ
ครับ
119 บาท
ครับ
ต่อวันนะครับ ถ้าเหมา 3 มื้อก็ 333 บาท
ครับ สามารถรับชมย้อนหลังได้แล้วก็ไลฟ์สดพิเศษพร้อม
ครับ
รีรัน
สำหรับพี่ๆ ที่ว่าวันเปิดวง วันเปิดวงมาดูได้ในกลุ่มเดิมนะครับเนาะ
ครับ
ในกลุ่มเปิดวง
ครับ
ครับ บอสโจ
149 บาท
บอสโจเพิ่นสมน้ำหน้าคุณ โอ้ย สมนาคุณ
สมนาคุณ <laughs> เว้าหยอกเว้าหัวพี่น้อง
แต่สนามนี่ เว้าม่วน สนามแรก โอ้ย บ่แม่น เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกของสาวน้อย
แม่น
แต่ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เขามาสองเทื่อได้นี่
อีหลีนะ
เออ
อ๋อ มันฝนตกรอบแรก
รอบแรกฝนตก รอบสองคนอาญะ
แม่นบ่ นี่ต้อง
แต่ว่ามื้อนี้แฟนคลับ FC สาวน้อยสิให้การตอบรับจังใด อย่างน้อยก็ให้มาเบิ่งมือมิกรูปหล่อที่สุดในวง
โอ้ย เวลาว่าในวงครับ ในประเทศไทยอะ
เอ ย อย่างน้อยให้มาเบิ่งมือมิกกับมือไฟ อันดับแรกก่อน
เฮ้ย มันดมยามาแล้วครับ
ใช่ โอ้ อันดับแรกต้องให้มาเบิ่งมือไฟ ผู้รูปหล่อที่สุดประจำวงสาวน้อยก่อน คืนนี้ ที่สุดอีหลี
คนบ่ค่อยได้ขี้คุยเลย
บ่ได้คุยเลย
โอ้ย เขาย่องกันเผาเจ้าของแหน่
ผมมาที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ย ให้มาเบิ่งครับ มื้อแลงครับ
ครับ
มาให้กำลังใจหลายๆ ครับพี่น้องครับ อะยะ
ครับ
มาแบบอะยะเลยนะครับ มาปุ๊บก็มาถ่ายรูปกับผู้รูปหล่อสองท่านนี่แหละ
สามเลย
สามกับไผ
กับออภพเลย
โอ้ ออภพเขาเป็นฤาษี เออ เขาเป็นฤาษี เขาบ่ยุ่งเกี่ยวครับ
แต่ว่าสาวน้อยมาใกล้ๆ ตรงนี้ก็คือ บขส.
แม่น
บขส. ที่เขามาแล้วนะครับ
เขามาแล้ว
อันนั้น แม่นครับ คนก็หลายคือกัน
ครับ
นะครับ บขส.
ลาน บขส.
แต่ว่าสนามเนี่ยเพิ่งเคยมานะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครั้งแรก ครับ
นะครับ
แล้วก็อีกหม่องก็คือ ณ ข้างโรงกลั่นโออา เคยมาอยู่
แม่นบ่
แม่น รอบนั้น แต่ว่ารอบนี้สนามนี้สนามแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เทื่อแรก
เทื่อแรกเลย มาให้กำลังใจหลายๆ แม่น อย่าน้อยหน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์เขาครับ นี่เขามาแล้วรอบก่อน
โชว์อาญาเลย
เออ รอบนี้มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า คลิปนี้ทางช่องเสี่ยบี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ครับ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์
มอส ระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน Official
ครับ ฝากกดติดตามเพิ่นนำแน่ แล้วก็ฝากกดช่องของลุงปิยะ
ลุงปิยะ
ลำเพลินโชว์ Official กับเพิ่นนำแน่ แต่ผู้ดำเนินการรายการของเพิ่นกึก น้องจ้าง ขากึก บ่ค่อยเว้า บ่ค่อยจ้า
ให้ภาพบรรยาย
ให้ภาพบรรยาย ผู้ติดตามกำลัง 25,000 ซับสไครบ์
บ่ แต่มันฉลาดเด้
ว่า
มันเห็นเขาถ่ายกันนั่นบ่ แล้วเขาก็เว้ากันจังซี่ ก็
มันย่างตามคน
เออ ก็คือบ่ต้องสัมภาษณ์
บ่แม่น ยากนะ อ้ายเอิ้นนำนะนี่
เออ
มันสิย่างออกไปทางพุ้นแล้ว อ้ายว่า มานี่ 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 ย่างมาตามอ้ายพี่ มา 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 บางเทื่อมันต้องเอาเขียดตะปาไปตีปากมันเลย มันสิเว้า
บ่ มันก็เว้าอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
เออ มันจำมันจมเมานะ
สวัสดีครับ เด้อครับ
<laughs> เอา ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับพี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ